สวัสดีจ้ามาพบพ้อกันอีกแล้วกับช่องสาวไทยไกลบ้าน Channel เนาะจ้ะเนาะมื้อนี้สิหลังจากที่เก็บผลไม้เรียบร้อยแล้วเก็บหมากเล็บแมวสวีเดนแล้ว หมากบลูเบอร์รี่นั่นเองสาวไทยก็สิมาเฮ็ด วิธีทำความสะอาดเนาะ อันเฮ็ดไปแล้วละเครื่องนึงพอดีอันโทรศัพท์โทรเข้าก็เลยก็เลยสิเริ่มถ่ายใหม่เนาะนี่ อันนี้ก็คือแนวร่อนเนาะจ้ะเนาะอันนี้แนวร่อนอันนี้อุปกรณ์การตักเนาะจ้ะเนาะสั่งมาจากเมืองไทยอย่างดี ตักแล้วแล้วเขาก็มาใส่คุถังก้อนหรือเอาใส่ถาดนี่ใส่คุถังก้อน น้ำแตกน้ำแตนพี่น้องเอ้ย เอ่อ แล้วก็เขาก็มานี่ก็คือถาดร่อนพอร่อนเสร็จแล้ว เขาก็มาใส่ในถังหรือใส่ในถาดเดี๋ยวสาวไทยสิร่อนให้เบิ่ง เททีละหน่อย เทหลายบ่ได้มันแตกเวลาร่อน เขาก็เลือกขี้เงี่ยออกนี่เห็นบ่ อันนี้อันอันเขาเอิ้นหยังอันใบไม้เศษขยะมันก็สิ ร่วงลงข้างล่าง เขาก็สิคีนอันใดที่ว่ามันบ่ลงเขาก็แค่เลือกหยิบออกเนาะ เม็ดอันใดที่มันติดมาคือจังใบไม้ที่มันยังติดอยู่ก็คือเขาก็ นี่เสร็จแล้วเห็นบ่ เสร็จแล้วเขาก็มาเทลงตะกร้าโอ้ยเทลงอันอีหยังก่อ เทลงอันคูถังนะ โอ้ เก็บมอมแมมแล้วเบิ่งมือแหล่เบิดพุ่นอ่ะ ฮ้อนแม้ใส่เสื้อแขนยาวบ่ได้หยิบเสื้อแขนยาวมากะฮ้อนโพดก็เลย ถอดเสื้อแขนยาวออกเก็บบัดนี้แหล่ปาน เอาโลดนี่เห็นบ่ นี่คือเราทำความ สะอาดเนาะจ้ะเนาะพี่ๆจ้ะเอาก็เฮ็ดไปผู้ใดก็เห็นน่ะพี่พี่เพิ่นซุมมาเก็บขายเพิ่นก็บ่ได้ทำความสะอาดอันคือจังพวกสาวไทยดอกจ้ะแต่ว่า สาวไทยนั่นทำความสะอาด ไอ้ขายเลย ทุกคนมาเก็บนั่นเพิ่นก็บ่ได้นี่ดอกเพราะว่ามันเพิ่นสิขายส่งโรงงานเนาะแต่ส่งโรงงานนี่สั่งกิโลขายอย่างเดียวเพิ่นก็จะ เอ่อมันจะมีเครื่องสีคือจังอันสีอัน เป็นสายพานสีคือจังเฮาสีเขานี่ล่ะ เอาเปลือกเอาแยกเม็ดแยกหยังออกเม็ดลีบเม็ดเออออกก็เหลือแต่เม็ดใหญ่ๆตรงๆ เหลือแต่เม็ดตรงๆ เอาก็มาคอยเลือก อันนี้ก็เม็ดแห้งก็หยิบออก เม็ดใดเละก็หยิบออก เฮ็ดคือจั่งเฮาเฮ็ดกินน่ะเนาะ เลือกออกดีๆให้เพิ่นเนาะ เพิ่นจั่งค่อยสิคิดฮอด บ่แม่นว่าอั่นเฮ็ดส่ำใดส่ำหนึ่งเนาะ อันนี้เฮาก็เฮ็ดออกดีๆให้เพิ่น เพิ่นจั่งค่อยสิคิดพ้อ คิดฮอดเจ้าของ ช่วงนี้มากันบลูเบอร์รี่อาจสิเก็บยากแหน่จักหน่อยเพราะว่า อันมันติดใบ ใบมันแบบว่าใบมันหนาเนาะ ถ้าว่ารออีกจักหน่อยหนึ่งให้มันสุกงอมคักกว่านี้ ก็คือมัน ไอ้ใบเพิ่นก็จะเริ่มร่วง แล้วมันจะเก็บง่ายก็จะเหลือตั้งแต่เม็ดเนาะ เหลือตั้งแต่เม็ดเต็มต้น ยามนั้นเราก็ มาส่วนเอาตัวยามมีลูกค้าออเดอร์สั่งจั่งซี้เนาะ เราสิบ่ไปเก็บไปค้างไว้เนาะจ้ะเนาะ ถ้ามีลูกค้าสั่งเราจั่งค่อยสิมาเก็บเนาะ เราก็บ่กล้า เราก็จะบ่รับออเดอร์หลาย ถ้ารับออเดอร์หลายนี่ เราสิเฮ็ดบ่ทันเพิ่น เพราะว่าเรามาเก็บ เราเก็บผู้เดียวจั่งซี้เนาะ ร่อนออกมันก็สิเป็นสิรวยสิเละเดี๋ยวใกล้สิได้คุถังหนึ่งแล้วนั่งร่อน ให้เพิ่นไปเลย นั่งร่อนให้เพิ่นไปเลย จริงๆมันก็มีอีกอยู่ล่ะอยู่ในอันนี้แต่ว่าอันนี้เพิ่นสิเอามื้อแลงนี่ก็เลยฟ้าวเฮ็ดให้เพิ่น อีกลูกค้าเจ้าหนึ่งเพิ่นก็ สิเอามื้ออื่นเช้า นั่งอยู่ในป่าลมเย็นเซียเซียละบาดนี่พี่ๆจ้า อุ้ยจะเป็นอันหมากเพิ่นเน่าอัน ซุมมันสุกก่อนเนาะเพิ่นก็สิเละตุ้มเปะอะละเละตุ้มเปะ มานั่งซั่วสิมื้อแลงกลับบ้านไปมันก็สิเมื่อยก็สิ เฮ็ด แค่สองถาดไว้ให้ลูกค้าจั่งซี้นะ ก็เลือกออกให้มันดีที่สุดนั่นแหละ ให้มันเลือกหน่วยมันแตกๆก็เอาออก มันถามว่าเฮ็ดยากบ่ร่อนยากบ่มันก็บ่ยากมันก็บ่ง่ายแต่ก็เฮ็ดได้อยู่จ้ะ พอได้ค่าขนมหลานอยู่เมืองไทยอยู่ พอได้ค่าขนมหลานน้อยอยู่เมืองไทยหน้าร้อนก็บ่มีหยังดอกจ้ะก็มีจั่งซี้ล่ะหน้าร้อน ก็เข้าป่าบ่ได้นี่หมู่มือก็บ่ค่อยมีหลายดอกจ้ะ มีอยู่ส่ำนี้ล่ะ อยู่เข้าป่าอิหยังก่อ มักอันอิหยังก่อมักป่าเกิดใหญ่ได้มานำป่าสาวไทยน่ะ แม่นแท้เขามาอยู่ในป่าในนี่ก็ มันเฮ็ดให้เฮาผ่อนคลาย ป่ามันบ่มีปากเนาะจ้ะเนาะมันก็บ่ค่อยได้เรื่องมากคือคน ถ้าคนมันก็เรื่องมากปากหลาย สาวไทยเป็นคนมักเว้าอยู่แต่หั้งบ่ได้แบบนี้เนาะ แต่ถ้าเกิดว่ามาป่าจั่งซี้ก็จะประมาณนี้ล่ะ เอามาให้พี่ๆได้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ถ้าพี่ๆผู้ใดเด้อจ้ะถ้ามักคลิปนี้เด้อจ้ะฝากกดไลค์กดติดตามกดเลิฟกดใจให้ในเด้อพี่น้องเอ้ย เพื่อสิได้เป็นกำลังใจอันให้สาวไทยในคลิปต่อๆไปเนาะจ้ะเนาะกดกระดิ่งดำไปเลยเนาะจ้ะเนาะกดกระดิ่งดำไปเลยเดี๋ยวพอเวลาสาวไทยเอาคลิปใดลงกับมันก็จะเด้งมาเตือนมาหาพี่ๆเนาะจ้ะเนาะสำหรับพี่ๆที่มักเนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปนี้สาวไทยก็สิฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ ไปแล้วเด้อ มาผ้างากล้องผ้าลังต้นก็ได้